โปเป้ครับ ช่วยสอนปั๊มตีให้มัน draw หน่อย ตีให้มัน draw จริงๆก็มีหลักการแหละโอเค เราตี inside out สิ มันจะ draw แต่ของปั๊มอะปั๊มก็ตี inside out หน่อยๆ ตีตรงอยู่แล้วด้วยซ้ำแต่ลูกมัน fade ตลอดตีตามธรรมชาติเลย โอ้มันไม่เคยจะตีโดนเลยโดนก็ลอดลูกเออเนี่ยก็โดนคือตีอย่างตรงแต่เลี้ยวขวามันโดนคอครับ มันเรียกว่า gearing effect อะถ้าตีโดนคอเนี่ยตีปึ๊กลูกออกขวาตลอดเลย ทั้งๆที่แนวก็ตีตรงปั๊มวางไม้ตรงกลาง พอไม้เราตีเราลอย ตีไม่โดนแล้วโดนคอ วางตรงโลโก้มันเสี่ยงคอไม้มากเลยเป็นนักกีฬาบางคนลอยไม้เอาไว้ ถ้าลอยไว้อะตรงกลางได้ แต่ถ้าวางอะแนะนำวางตรงปลาย จะปลายเยอะจะปลายน้อยปลายสักหน่อย การที่เรายกขึ้นมา เรายกตามแรงเหวี่ยงของสวิง ข้อมือข้อต่ออะไรพวกนี้มันจะยกไปด้านหน้า อันนี้คือ set up ตรงกลาง set up ตรงกลางพอมันลอยปั๊บโดนคอ หรือถ้ามันไม่ลอยอ่ะก็อาจจะตีโดนอย่างนี้ได้ด้วยไง ก็โดนลอดลูกตรงนี้แหละ งัดขึ้นโปเป้ไม่ได้ดึงนะ ไม่ได้ดึงเลยนะ โปเป้ก็แค่งัดขึ้น โอเค ถ้า set up ตรงปลายหน่อย เวลาลอยปั๊บแน่แจ๋วเลย แจ๋วเลย เออเอาแบบเท่ๆเลยมุมนี้ กลางเป๊ะ โอ้โห เห็นลูกด้วยนั้นอ่ะ <laughs> ตรงเป๊ะเลยอ่ะ โหดเกินเลยอะวิธีการตีให้โดนกลางคือ วางไม้ไว้ตรงปลาย เวลาเราตีลอยขึ้นมันจะโดนกลางพอดี ง่ายไหมไม่ต้องปรับวงเลยวงเดิมฮะ โชว์หน่อย โชว์หน่อยป่ะ วางตรงปลายๆแล้วตีไปเลย ปลายไม้ไว้ สวยเลย ตรงเป็นท่อเลยฮะ วงดีอยู่แล้ว set up ผิดที่